มาแล้วครับลำไยคริสตัลจังหวัดตราด ออกช่อดอก กลางลำต้นเลย สวยงาม ดูเรือนยอด สะพรั่งสะพรั่ง ปลายยอดเลยครับ ช่อดอก ช่อดอก ตอนนี้ก็ออก กลางลำต้นก็มีครับเนี่ย ช่อออกกลางลำต้น สวยงาม ปีนี้ผมตัดโหดแต่งโหด ตัดเรือนยอดออก เพราะลด การต้านกระแสลม เพราะอยู่ติดเขาลมค่อนข้างจะจัด ตอนนี้ก็เรือนยอดก็มี มีลุ้นครับมีลุ้น ลุ้นกันต่อไป ลำไยคริสตัล ช่วงนี้ภาคตะวันออกฝนชุกด้วย ไม่รู้จะมีผลต่อ ช่อดอกหรือไม่ ชุดนี้แต่ง ทรงพุ่ม ต่ำเตี้ยกันหมดเลย ทั้งตัดยอดทั้งโน้ม แต่งโหด <laughs> ก็เลยมีผล ต่อการออกดอกเหมือนกันครับ ยังเงียบอยู่เลย ตัวนี้ ชุดนี้ แต่งโหดมาก กระแสลมแรงมากครับ ติดชายเขา อายุสองปีฝ่า แปลงนี้ ยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดต ให้ได้ชมกัน เรื่อยๆครับ